โรงเรียนบ้านคำจวง ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านคำจวง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรจำนวนทั้งหมด เก้า คน หนึ่ง นายเอกชัยแว่นพิมาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำจวง สอง นางสาวประภัสราพิลาชัย สอนในระดับชั้นอนุบาล สาม ว่าที่ร้อยตรีหญิง ดวงนภาวังแสง สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สี่ นางสาวรัตยานามวิเศษ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ห้า นายสุนทรสุริยจันทร์ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หก นายสุวรรณดวงมาลา สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เจ็ด นายสุนทรเบียดกลาง สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า แปด นางสาวรุจิลาบัวรัตน์ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เก้า นางสาววิมาลาแสนบุตร เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่สิบแปด คน นักเรียนชาย ยี่สิบสอง คน นักเรียนหญิง ยี่สิบหก คน ปรัชญาของโรงเรียน ปะยายะ วะทะเนนะเสยโย หมายถึง ปัญญาแลประเสริฐกว่าทรัพย์ อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีคุณธรรมนำจิตอาสา เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนด้วยรักและห่วงใย ใส่ใจสภาพแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินเหลือง คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีคุณธรรมนำจิตอาสา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลที่ได้รับโรงเรียนบ้านคำจวง หนึ่ง ได้รับมาตรฐานการประเมินคุณภาพการศึกษาจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สอง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาม รางวัลโรงเรียนดีมีผลการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนด้านการจัดการงบประมาณยอดเยี่ยม สี่ รางวัลต้นแบบโรงเรียนสะอาดมีบรรยากาศเรียนรู้ระดับดีเลิศ ห้า ผลการผลคะแนนเฉลี่ยการประเมินคุณภาพผู้เรียน อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศ หก ผลคะแนนเฉลี่ยการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ เจ็ด ผลคะแนนเฉลี่ยการประเมินคุณภาพผู้เรียน โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศ แปด รางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย เก้า ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สิบ โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเอ็ด รางวัลระดับเหรียญทอง อันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อนแบบเดินตาม ป หนึ่ง ถึง ป สาม ระดับเขตพื้นที่ สิบสอง รางวัลระดับเหรียญทอง อันดับที่หนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์พานพุ่มสักการะ ป ห้า ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่